เอาพี่น้องรอบนี้มารอบดึกนะครับสิมาลองวาวนะครับสำหรับตัวนี้ก็2 เมตรนะครับผมส่ง ร้าน ตัววัสดุนะครับก่อสร้างนะครับขอนแก่นนะครับตัวนี้ครับขนาด2 เมตรการล้านนะครับ ครับแต่ตัวนี้ของพี่ใหม่ตัวนี้ของพี่ใหม่นะครับขนาด2 เมตร 50 เซนครับ เดี๋ยวจะเริ่ม2 เมตร 50ก่อนนะครับจึงจะมา2 เมตรนะครับตอนนี้เฮากะ นี่ครับ กะมาตุ่มมาโฮมนะครับ วันที่23ช่วง6 ทุ่มนะครับ ครับนี่ครับกำลังไปนะครับ ฟังผลกับทีมงานสั่งเดียวนะครับทีมงานพระอาจารย์นะครับ ครับ เอานี่ครับ จันโจสิไปปล่อยให้นะครับท่านผู้ชมไป ลมมันไป ซ่องไหนปะ ฮะ ไปทางอะไรโจเออไปพุ่นละพุ่นไป เออพุ่นเด้อไปบองบ้านพุ่นเด้อ อ่ะพี่น้องครับ ตัวนี้กะ โจไปพี่โจ มันจะไปกวามเสียกกัน นี่ครับพี่ๆน้องๆ ตัวนี้เสือกผมใส่เบอร์ 1.5 มิลนะครับเรียนวาว2 เมตรนะ เข้าใจแล้ว เอาโหลดเลียนโหลดเลียนโหลด เอาเลียนละพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับลมมันเนี่ย ก็ถือว่า ค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดี นะครับเต็ม10ให้สัก 7สัก8นะพี่น้องก็บ่ได้ถือว่าสีซ้ำลมหนาวนะครับ แต่ก็ถือว่าก็ดีระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวมามึงตอนมันขึ้นเลยนะพี่น้อง ขึ้นเรียบร้อยครับพี่ผ่านครับเดี๋ยวรอส่งครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะติดไฟให้นะพี่พอดีวันนี้ เอาฐานมาใส่ตัวก่อนนะครับแล้วก็ลองก่อน ผ่านครับเดี๋ยวติดไฟนี่ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับท่านผู้ชม ตี 3 กว่าแล้ว บนท้องฟ้าตอนนี้มีอยู่1ตัว 2ตัว 3ตัว 4ตัว 5ตัว 6ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นสีดำเนี่ยมองเห็นนะครับ เรียนว่าลมหวนลมดีหลายครับขึ้นนี่ ลมแรงไม่มีเลยบ่อย แล้วอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ 70-80 เมตรสุดท้าย หางยาวเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปดนนะพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ค่อย ได้เรียนว่าครับเรียนก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ครับนี่ครับลมร้อนก็จะเป็นจังซี่นะพี่น้องลมก็จะอยู่สูงนะครับ ลมก็จะมีความสม่ำเสมอมื้ออื่นดีกว่านี้บ่ มาบ่เตยมื้ออื่น นี่ครับผู้หนึงเอาลงนะครับผู้หนึงก็ม่วนนะครับ ลมดีแห้งพี่น้อง
หนูออกเตรียมใบอยู่
ครับ แต่ต้องเป็นธนู อันนี้แน่เนาะ ธนูกินลมเบาจังหน่อยนะพี่น้อง ครับตอนนี้ก็กำลังจะลงสู่พื้นครับ2 เมตร 50 เซน ตัวผล3 เมตรนะพี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นวาวสร้างเดียวเฮ็ดให้พี่ต่ำนะครับพี่ต่ำก็เอาไปวาดนะครับ ติดรางวัลอยู่ บ้านสง่างามครับจังหวัดบุรีรัมย์ แอกโบราณครับตัวนั้น ตัวนี้ก็เป็นวาวสองห้องการล้านสีเขียว2 เมตร 50 เซน ครับตัวผุนลงก่อนนะครับท่านผู้ชม ผุนครับจับเข้าได้สบายเลย ครับ เดี๋ยวมามึงตัวนี้นะครับ ครับพี่น้อง เอ้ามันหลุดไปดอกดุมคือเป็นแนวนั้น ฮะ
ดุมตัด
โอ้
ดุมตัด
ดุมตัดเนาะ
แม่นครับ
ตั้งข้องแนวนี้เนาะ
มันบ่ได้ติดสุด ติดเอาตรงกลางมัน
แปะจักหน่อยก็ดี แปะห้อยมันอยู่
เดี๋ยวจะแปะเขาอยู่
ครับ ตัวนี้เป็นดุมตัดนะครับตัดจากมือนะครับ1 สั้น 2 สั้น 3 สั้น 4 สั้น 5 สั้น 6 สั้น 7 สั้น 8 สั้น 9 สั้น 10 สั้นนะครับพี่น้อง ถึงก็หนักเนาะหนักเติบยืนบ่
หนักครับ
ฮะ
หนักเลยล่ะ
ครับ10 สั้นเลยนะครับพี่น้อง ครับก็แล้วแต่คนมักนะครับมักงานฝีมืองานตัดก็ต้องดุมพวกนี้นะครับ ครับ ดึงตัวลงข้างในไหมจะเข้า ครับไป ตัวไปเอาลงไงนะ
ดึงดึงลง
ว่าจะถ่ายคลิปให้เจ้าของเขามึงนะ นี่นะครับ